ช่วงนี้นะครับฮาโลวีนนะครับผมวันนี้จานอร่อย by เชฟปอ เราจะมาทำเมนูที่ให้เข้ากับเทศกาลนี้ นั่นก็คือเมนู Trick or Treat Trick or Treat โอ้ยไฟมาแล้วไฟมาแล้วตกใจหมดเลยใจหายใจคว่ำครับเป็นคนกลัวผีนิดนึงนะครับแต่ว่าให้เข้ากับเทศกาลฮาโลวีนเราก็ต้องมาจัดเมนูให้มันมีความแบบ festive มีความฮาโลวีนนิดนึงวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ฝีมือในการทำอาหารเยอะแต่มีในเรื่องของศิลปะในเรื่องของการจัดจานแต่งหน้าเค้กแต่งหน้าอาหารต่างๆให้ดูเป็นผีและวันนี้เราจะเอาสุสานมาอยู่บนจานของเรา โอ้โห ดูสิความคล้องจองอะ เรามาเริ่มทำเมนูของเรากันเลยดีกว่าครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของผลไม้นะครับแครกเกอร์ขนมปังมีชีสมีแยมต่างๆนะครับที่จะเอามาประกอบร่างกันให้เป็นหน้าผีให้เป็นแบบอ ของที่อยู่ในสุสานต่างๆนะครับผมให้มีความน่ากลัวนิดนึงแต่ว่าสามารถทานได้และก็อร่อยด้วยนั่นเองครับอ่ะ เริ่มอันแรกนะครับเราจะใช้เป็นซอสช็อกโกแลตนะครับ ทำไม่ถนัดคุณผู้ชม อันนี้นะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมเด็กๆน้องๆหนูๆที่บ้านสามารถทำตามได้เลยเป็นกิจกรรมในวันฮาโลวีนนะครับแล้วก็เอาขนมไปแจกกันในหมู่บ้านอะไรเงี้ยน่ารักน่ารัก แล้วก็เอาชีสนะครับมาตัดเป็นชิ้นๆให้เป็นเหมือนแบบเป็นผ้าห่อมัมมี่นะครับ มองให้เป็นมัมมี่นะคุณผู้ชม ศิลปะไม่มีถูก แล้วก็ใช้มะกอกนะครับมาทำเป็นตา แล้วก็ชีสมาแต่งนะครับให้เป็นผ้าพันมัมมี่ อันที่สองเนี่ยจะเป็นสีแดงบ้าง สีแดงก็จะใช้เป็นซอสสตรอเบอรี่หรือว่าจะเป็น ketchup ก็ได้นะครับเป็นเลือดขึ้นมานิดนึง ต่อไปนะครับเราจะทำเป็นแบบใช้ผลไม้บ้างจะเลือกเป็นแอปเปิลเขียวนะครับที่จะดีต่อ สุขภาพด้วยเราจะหั่นเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะครับแล้วเราจะมาหั่นในส่วนของปากนะครับ และฝานเพื่อทำ monster นะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของปากที่เราจะใส่เข้าไป อย่างนี้ เสร็จปั๊บหั่นสตรอเบอรี่นะครับผมเป็นสไลด์แบบเป็นเหมือนลิ้นเราจะทำเป็นลิ้น monster กันนะครับ นี่ เราจะวาง ลิ้นเขาลงไปแบบนี้ ลิ้นอาจจะสั้นจะยาวก็ว่าไป แล้วเราก็จะได้แก๊ง monster หน้าเขียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำฟันเขา ลิ้นห้อยนิดนึง เอาซอสช็อกโกแลตนะครับทำเป็นทางแบบนี้ เพื่อให้วางฟันของเราได้ อ่าน้องๆครับคราวนี้เรามาทำฟันให้ monster กันอันนี้จะใช้เมล็ดแตงโมนะครับจำนวนเล็กสุดๆใช้เป็นตะเกียบก็ได้นะครับถ้าอยู่ที่บ้านทำเป็นฟันเขา ฟันเกยฟันเกยอะไรก็ว่าไปเราทำเป็นปีศาจแลบลิ้นลูกตาเนี่ยทำยากเอามะกอกมา อ่ะ monster ปะ monster ปะ monster หนึ่ง งานฝีมือเหมือนกันนะเหมือน feel ทำงานศิลปะส่งครู อ่ะให้น้องมาแลบลิ้นรอเพื่อนตรงนี้ก่อนเราก็ได้ผีสองอันแล้วนะครับเป็นผีมัมมี่กับผี monster เราจะมาทำตัวของ สุสานกันทำทั้งสองสุสานใช้ช็อกโกแลตมูสนะครับผมบีบลงไป เสร็จปั๊บนะครับ เราก็โรยแครกเกอร์นะครับสีดำที่ทุกคนคุ้นเคยทุกคนชื่นชอบ feel ลึกๆนี่เป็น feel แบบดินหลุมศพคุณผู้ชม อ่าพอดี เอออย่างนี้ดีกว่าต่อไปตกแต่งหลุมศพของเราให้สวยงามด้วยดอกไม้กินได้นะครับดอกเล็กดอกใหญ่ก็ว่าไป เป็น feel ใยแมงมุมอย่างเงี้ยเหรออ๋ออันนี้ไว้หน้าคัพเค้กดีกว่านะมันน่าจะใหญ่กว่าน่าจะเห็นชัดกว่าต่อไปนะครับมาแต่งหน้าคัพเค้กกันให้เป็นรูปแบบ feel ใยแมงมุม แค่ส้อมปาดหน้า ตัวซอสช็อกโกแลตนะครับเป็นใยแมงมุมไหม คุณผู้ชมก็ create ได้เลยนะครับอยากได้ผีหน้าตาแบบไหน ก็วาดเอาเลยแต่ผีน่ารักแบบเราไม่มีขายนะ นี่ทำเป็นหน้าผีนะครับ ตัวอะไรนี้ ตัวไรอัน อ่ะต่อไปเรามาทำเครื่องดื่มกันครับผม นี่เตรียมแก้วมาแล้วก็อันนี้เป็นน้ำแดงโซดาเลยเนาะ เมนูนี้ง่ายมากนะครับเอา น้ำแดงกับเยลลี่มาใส่นะครับ ฟ้ามีตา ลอยลงไป ต่อไปนะครับเราจะใช้กล้วยนะครับมาทำเป็นผี ทำเป็นดวงตานิดหนึ่ง กลมๆจับกล้วยอย่างระวังมือนะครับ <laughs> ปากให้มันมีความแบบ ความคว่ำ นี่เสร็จเรียบร้อย ผีของเราศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมแต่งหน้าแต่งตาสุสานของเราได้ตามใจชอบเลยนะครับน้องๆหนูๆน่าจะเป็นกิจกรรมที่ชื่นชอบเนาะทำแล้วก็เอาไปแลกกันกินตามหมู่บ้านหรือว่าทานในครอบครัวนะครับเป็นกิจกรรมในวันฮาโลวีนปีนี้นะครับผม วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าจะพาทำเมนูอะไรกับเชฟปอนะครับผมห้ามพลาดเด็ดขาดในรายการชีพจรลงพุงครับผมวันนี้สวัสดีครับ <laughs>
AMARINTV.